สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจดจันกันทั้งทั่วกรุง เพราะเขาประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพเจ้ามาถึงกรุง